สวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวก็สิพามาเบิ่งวิธีการสานแหครับ ครับมื้อนี้มาบ้านพ่อเฒ่าครับ มาหน้าครับ มาเบิ่งเพิ่นสานแหครับ มาเรียนรู้วิธีสานแหไว้ครับ เพื่อเป็นอนุรักษ์ไว้ครับ เพื่อให้ลูกให้หลานเฮาได้เบิ่งครับ เพราะว่าต่อไปมันบ่มีไผมาเรียนรู้นี่มันก็สิลืมกันเบิดเด้ครับเฮ็ดบ่เป็นกันเด้ครับนี่ครับ ผมว่านี่ครับ มื้อนี้ได้โอกาสดีก็เลยได้มานั่งเบิ่งเพิ่นสานแหครับ สานแหสานด่างบ่คนไทยเขาเอิ้นอีหยังนี่บ้านเฮาเอิ้นว่าสานแหแล้วครับนี่ นี่ครับ มาเบิ่งกันครับ วิธีไผว่างๆก็ไปฝึกครับ เพื่ออนุรักษ์ศิลปะประเพณีบ้านเฮาไว้ครับ ต่อไปมันก็สิเบิดไปครับ ถ้าเฮาบ่มาเรียนรู้กันครับ นี่ครับเพิ่นว่านี่ นี่จักนิ้วนี่ มันจะมีว่าปลาเข็งปลาคอปลาซิวเด้ครับ มีแหปลาซิวพุ่นครับเบิ่งเพิ่นสานไว้พุ่นย้อมไว้แล้วพวกนี้ใครสนใจสั่งได้เด้นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งหลายผืนครับเก้าศอกแปดศอกสิบศอกสองนิ้วสี่นิ้วหกนิ้วแปดนิ้วผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันล่ะครับ ก็มีแต่ว่าสิเฮ็ดก็ยังบ่ได้เรียนรู้จริงๆจักเทื่อครับ มาเบิ่งกันนำกันครับ นี่ล่ะครับ ผู้เฒ่าผู้โอบ้านเฮาครับ เพิ่นว่างๆเพิ่นนั่งซื่อๆเพิ่นก็บ่มีหยังเฮ็ดครับเพิ่นก็ต้องหาแนวมาเฮ็ดจั่งซี้ครับพ่อแม่อยู่บ้านเฮาครับไผเบิ่งแล้วก็คิดฮอดพ่อฮอดแม่เด้อผู้อยู่บ้านหาเวียกหางานบางเทื่อเพิ่นอยู่ซื่อๆเพิ่นก็เบื่อเดะครับเพิ่นก็พอได้เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆครับนี่ครับเพิ่นก็มีความสุขไปครับนี่ครับลูกหลานมากินข้าวนำครับมื้อนี้เลยได้มานั่งเบิ่งครับ ครับ เบิ่งกันต่อไปครับว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ ครับนั่งเบิ่งไปถ้าเราบ่มาเรียนเบิ่งซื่อๆบ่รู้เดะครับ มันยากอยู่เดะครับ ว่ามันง่ายมันก็ยากอยู่ครับ นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งก็ยังต้องลองเองลองจั่งจะเฮ็ดได้ครับ มานั่งเบิ่งก็ยังบ่เข้าใจคือกันนี่ครับ สอดขึ้นสอดลงอยู่นี่ครับ มันก็คิดว่า เออ เพิ่นก็มีวิชาของเพิ่นเนาะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น เพราะฉะนั้นแล้วเราฟ้าวมาเรียนรู้ไว้เด้อครับ เด้อ มันสิเบิดไปซื่อๆเด้อครับ วิธีการอิหยังก็เลยครับ ผมว่า เอ้า มาเบิ่งกันครับ นี่แหละครับ วิธีสานแห ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งวิธีการสานแหครับ เพื่อสืบทอดไว้ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวในเด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ